สวัสดีปีใหม่ค่ะ พามาดูต้นมะพร้าว
แสงเงินแสงทองส่องแล้ว มันตายนี่เพี้ยกินเหมือนจะตายนี่เธอ ใบนี่เป็นเหมือนกันเลยเนี่ย เหมือนกับไอ้นั่นเลย ต้นอะไรอ่ะ ต้นมะลิอ่ะ เนี่ยเป็นโรคเชื้อราอะไรเนี่ย ยอดกุดเนี่ย ต้นแห้ง ตายก็ตาย หามาปลูกใหม่เปลืองพื้นที่ไม่งามก็ รู้สึกจะเป็นโรคอะมะกรูด
<coughs> วิวสวยๆ พามาดูต้นมะพร้าว แม่อยากเห็นว่ามะพร้าวรุ่นแรกที่ปลูกมัน ต้นใหญ่แค่ไหน ดูลำต้นใหญ่แค่ไหน
สูงเท่าสูงจัก
สูงกว่า
สูงกว่าดูดูนี่ดูนี่
สูงเกือบสองเมตรแล้ว
ดูเนี่ยกว่าเลย
อ่า อันนี้ขนุน
รุ่นเดียวกัน กว่าเลย ดูรีบเลยเนี่ย
อืม
นี่มันเป็นโรคเนี่ยมะกรูดเนี่ยต้องตัดทิ้งเนี่ย ให้มันแตกใหม่
วันนี้อากาศกลับมาเย็นลงหน่อยอีกแล้ว ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศา หลังจากที่ช่วงปีใหม่ช่วงปลายปีจนถึงวันที่หนึ่งมันจะหนาวประมาณ ยี่สิบห้า องศาเนาะ วันนี้กลับมาเย็นแต่เขาว่าจะเย็นจนถึงแค่วันที่ห้านะ วันนี้วันที่สอง เมื่อวานวันที่หนึ่งเราไม่ได้เข้าไร่นะ นี่เข้าไร่เข้าสวน ตรงทิว ตอนแรกเห็นเมฆว่ามันสวย ตรงทิวมะพร้าว อันนั้นสวนคนอื่นนะ เขาทำสวนมานานแล้ว เขามีสระน้ำ แล้วก็ รู้สึกว่าสวนนี้เขาก็พอหน้าแล้งทีเนี่ย เริ่มเข้าหน้าแล้งเขาจะปั่นหญ้า ปีละครั้งเองมั้ง ค่ะ บรรยากาศหลังปีใหม่นะ ปีใหม่แล้ว นี้วันที่สอง ท้องฟ้าสวยสดใส อากาศตอนเช้า อันนี้มะพร้าว รุ่นแรกที่ปลูก พี่มะพร้าวนี่ปลูกนานเท่าไหร่ละ สองปี อันนี้เป็นต้นที่ว่ามันงอกอยู่หลังบ้านนะ แต่เป็นมะพร้าวที่ลูกใหญ่พอสมควรเป็นมะพร้าวแกง แล้วก็เอามาปลูก เกือบสองปีแล้วค่ะ
สองฝนน่ะจะพูดง่ายๆถึงสองปีสองฝน
ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ ช่องทำตามประสาจ้า
สอง